สวัสดีค่ะ ติ๊กต๊อก วันนี้ยายณีจัดกาแฟสองแถมหนึ่งนะเจ้าค่ะหนึ่งแก้วสำหรับคนที่ไม่อยากทานอะไรเยอะแยะจุกจิกแต่สำหรับคนที่อยาก คุมน้ำหนักอยากหุ่นดีสองแก้วจะสามแก้วออกแบบได้ด้วยตัวของท่านเองเราทานแล้วเราจะเป็นคนออกแบบได้ด้วยตัวของเราเองนะคะทานก่อนอาหาร ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ทานก่อนอาหาร ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเห็นหน้าบ่พี่น้องทานก่อนอาหาร ยี่สิบถึงสามสิบ นาที นะเขาจะเป็นคนที่ออกแบบได้เอง อยากหุ่นดีสองถึงสามแก้วได้เลยสามแก้วก็ได้ ถ้าหนึ่งแก้วนี่สำหรับคนที่แบบว่าชิวๆอยากทานอาหารอยากทานกาแฟก่อนอาหารหลังอาหาร แบบเนี้ย นะคะแต่ถ้าสองแก้วเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนที่อยาก ลดหุ่น คุณจะกินสามแก้วก็ได้สามแก้วเราจะเป็นคนออกแบบได้ด้วยตัวของเราเองนะคะเบาหวานก็ทานได้เจ้าค่ะ สำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักแบบ อยากลดสักหกโลเจ็ดโลแปดโลแบบนี้นะเจ้าค่ะ ยายณีก็แนะนำให้ทานเดือนสองเดือนน่ะก็เหมือนกับเราคุมไปแล้วมันก็เออเราจะเป็นคนรู้ออกแบบเองค่ะส่วนยายณีลดไปแปดกิโลนะคะจากห้าสิบสามยายณีห้าสิบสามกิโลกินทำคลิปกินลายนะพี่น้องเออตอนนี้ก็เหลืออยู่สี่สิบสี่ สี่สิบห้าถ้ามันขึ้นสี่สิบหกนี่ข่อยก็จัดระเบียบข่อยเองเลย นะเจ้าค่ะหลังน้ำหนักลดหลับปฏิบัติไล่สไตล์ชีวิตของเขาได้ด้วยตัวของเขาเองอาหารเอียงที่มนุษย์อ้วนเขาก็ผ่อนเบาได้ด้วยตัวของเขาเองสองแถมหนึ่งมาถ้ามันหมดแล้วมันก็หมดด้วยพี่น้องเด้อสองแถมหนึ่งห้าร้อยห้าสิบบาทถ้าปลายทางห้าร้อยเจ็ดสิบบาทสั่งกับตัวแทนได้เลยค่ะอายุเยอะไม่ใช่ประเด็นอายุเยอะไม่ใช่ประเด็นประเด็นก็คือมันสบายตนสบายโตเฮา เออมันสบายโตเฮาพี่น้อง อายุเยอะไม่ใช่ประเด็นเฮาสบายโตเฮาสองแถมหนึ่งนะคะเบาหวานทานได้จ้ะ เขาปั้นได้ด้วยตัวของเขาเองอาหารการกินคุมได้ด้วยตัวเราเองนะคะ ไปแล้วค่ะจุ๊บจุ๊บ